ช่วงเขียวยกแผงวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับทางผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของจากบล.คันทรี่กรุ๊ปนะคะ คุณชัยยศชัยยศจีวางกูรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่กับสาย ซึ่งอยู่ในสายของเราแล้วตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ คุณชัยยศคะภาพรวมของตลาดหุ้นไทยยังคงเดินหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ บ่ายนี้ประเมินยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้ผมสำหรับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะแกว่งตัวแคบๆนะฮะอยู่ในกรอบนะครับเนื่องจากว่าในช่วงเช้าเนี่ย
ค่ะ
มีตัวเลขของ เงินเฟ้อของจีนที่ออกมาเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะทำให้จีนลดการใช้นโยบายการเงินลงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้
ค่ะ
ตลาดหุ้นของฮ่องกงแล้วก็ตลาดจีนเนี่ยมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นในทิศทางเช่นเดียวช่วงเช้าคือแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ
ค่ะ แล้วยังต้องเผชิญกับแรงขายอย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังจากที่ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น
ผมคิดว่าแรงขายช่วงนี้อาจจะยังไม่เยอะมากนะครับเนื่องจากว่า เป็นช่วงของการประกาศงบอะไรตรงนี้นะครับคิดว่ายังยังไม่น่าจะ
อืม
ปรับตัวลงหลุดหก หนึ่งพันหกร้อย นะครับน่าผมเชื่อยังยังยืนเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย จุดได้
ยังพยุงได้เพราะเรื่องของผลประกอบการใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วน่าจะพยุงต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลยไหมคะ
อืมสัปตัวผลประกอบการเนี่ยจะประกาศประมาณวันได้ถึงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จนถึงสัปดาห์หน้าผมคิดว่ายังเป็นไปได้อยู่ครับ
ค่ะ แล้วทาง คันทรี่กรุ๊ปมีการประเมินไหมคะว่าถ้าทยอยประกาศผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่หนึ่งกันหมดแล้วนี่มันน่าจะมี sell on fact เกิดขึ้นกับ เซ็ต Index ไทยค่ะ
ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับเนื่องจากว่าในวันที่
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ อ่าการยืดเพดานสหรัฐที่จะยืดหนี้สาธารณะไปชั่วคราวนะครับตรงนี้ก็จะหยุด
ค่ะ
หมดครบครบกำหนดระยะเวลานะครับรวมถึงการประชุมกนง.ของเราวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับซึ่งตรงนี้ ก็ยังไม่ชัดเจนว่าว่ามาตรการในการแก้บาทแข็งเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนจะลดดอกเบี้ยหรือว่าจะเป็นมาตรการอะไรออกมาซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสองอาทิตย์นั้นน่าจะมีความผันผวนนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ ถามถึงกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายนี้ค่ะ
ก็ผมคิดว่าช่วงนี้ยังเป็นลักษณะของลงยังซื้อได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าคือยังไงให้ดูที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย ถ้าไม่หลุดยังไงยังไม่ต้องคัดลอสนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือจังหวะลงให้ซื้อได้ แล้วถ้าหากว่าเซ็ตไม่หลุด
ใช่
หนึ่งพันหกร้อย ใครที่ถือหุ้นอยู่ก็ยังคงที่จะ let profit run ต่อได้
ยังถือต่อ ได้
แต่ถ้าหากว่าหลุดเดี๋ยวค่อยมาคิดการ
ครับผม
cut loss กันอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นเด่นในช่วงจังหวะที่เซ็ตแกว่งตัวแล้วก็จังหวะย่อลงไปนี่ตั้งรับตัวไหนดีคะ
ก็วันนี้ของทางคันทรี่กรุ๊ปมีแนะนำสองตัวนะครับมีตัวแรกคือการบินไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คาดว่าน่าจะน่าจะใกล้ปรับน่าจะใกล้ประกาศงบแล้วนะฮะไม่น่าจะมาเย็นนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะครับคาดว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คิว หนึ่งเราประเมินไว้ที่ประมาณ หกพัน ล้านนะครับ ห้าถึงหกพัน ล้านนะครับเติบโตประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเนื่องจาก
ค่ะ
เป็น season ของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็การฟื้นตัวของ Cabin Factor นะครับซึ่งตรงนี้เราให้ราคาพื้นฐานไว้ที่ สามสิบห้าบาทนะครับ
สามสิบห้า บาทนะคะ เบื้องต้นจังหวะของการรับต้องรอย่ออีกนิดไหมคะ
ใช่ครับ ผมคิดวันนี้อาจจะย่อก็คงไม่ไม่น่าหลุดสามสิบเอ็ดบาทนะครับถ้าย่อลงมาก็ก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อได้
ค่ะหรือว่าอาจจะเคาะหน้ากระดานนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็รอไปขายราคาน่าจะไปใกล้ถึงแฟร์ที่กำหนดไหมคะ
อ่าถ้าตอนนี้จริงๆก็เป็น new high แล้วนะฮะถ้าไม่หลุดสามสิบเอ็ดยังไงผมคิดว่าน่าจะน่าจะมีโอกาสใกล้ๆสามสิบห้าบาทได้นะครับถ้าประกาศงบอะไรออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นราคาถ้าหากว่าไม่ถ้ายัง new high แล้วก็ไม่ทำ low ใหม่นี่ก็คือ follow buy ได้สำหรับตัวการบินไทยนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อีกตัวนึงเป็นตัวไหนคะ
อีกตัวหนึ่งเป็นตัว บี ซี นะครับช่องสามนะครับ
ค่ะบี ซีค่ะ
ก็ของเราประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับบวกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับตรงนี้ก็เป็นการ
ค่ะ
ปรับขึ้นค่าโฆษณาเฉลี่ยที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็อัตราการใช้โฆษณาก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับตรงนี้เราก็ มองว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเข้าซื้อสะสมเพื่อรองงบได้นะครับ
ค่ะ แฟร์เท่าไหร่คะ
เป้าหมาย Fair Value ตรงนี้เราให้ไว้ที่เจ็ดสิบสามบาทนะครับ
ค่ะ เจ็ดสิบสาม บาทก็ใกล้แฟร์เต็มทีแล้วนะคะ จังหวะของการเคาะนะคะ ต้องรอย่อไหมคะ
ตรงนี้เช่นกันนะครับคือด้วยวอลุ่มค่อนข้างบางนะครับผมคิดว่าอาจจะรอย่อสัก
ค่ะ
สองสาม ช่องได้แต่ว่าคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะลงแรงนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าหากวันนี้ปิดยืน เจ็ดสิบ ไม่ได้
ยืนยืนได้หรือยืนไม่ได้นะทุกที
ถ้ายืนไม่ได้ล่ะคะ
ถ้ายืนไม่ได้ถ้ายังไม่หลุดหกสิบเก้าผมคิดว่าก็ยังโอเคนะครับตามกราฟก็ยังยืนไต่ระดับเส้นห้าวันได้ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่
ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะสั้นๆ ก็คือดูแนวรับที่ support หกสิบเก้า บาทนะคะถ้าหากว่าไม่หลุดนี่ยังโอเค
ครับ
สามารถซื้อเพื่อที่จะเก็งงบที่จะออกมาได้ แล้วก็รอขายราคาที่ใกล้แฟร์มองไว้ที่
ใช่ครับ
เจ็ดสิบสาม บาท เป็นการเก็งงบนะคะก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวภาพรวมหุ้นเด่นที่แนะนำสองตัว ส่วนหุ้นเด่นเชิงเทคนิคนะคะ มีตัวไหนแนะนำเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับผมก็ช่วงบ่ายเราจะมีแนะนำสองตัวนะครับตัว บี เอส เอ็ม นะฮะ
ค่ะ
อ่าตรงนี้ก็ตามสัญญาณกราฟเนี่ยกลับตัวขึ้นเป็นรูปแบบกระทะหงายนะครับแล้วก็
ค่ะ
ราคาสามารถยกตัวขึ้นเหนือเส้นห้าวันได้ตลอดนะครับตรงนี้เราให้แนวรับประมาณสองบาทสามสิบนะครับแล้วก็แนวต้านที่สองบาทห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ บี เอส เอ็ม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บี เอส เอ็ม ที่ทำเกี่ยวกับตัว เครื่องค่ะ Builder Smart นะคะ
Builder Smart ครับผม
คือตัวนี้นี่ยังไงนะคะ มีแนวรับแล้ว support ตัวไหนไหมคะ ที่จังหวะหลุดแล้วไม่ควรที่จะลงทุนนะคะ
อ้าวถ้า cut loss ผมให้ไว้ที่ประมาณสองบาทยี่สิบครับ
ค่ะ ประมาณสองบาทยี่สิบนะคะสำหรับตัว cut loss แล้วก็ในเบื้องต้นดู
ครับผม
volume เป็นยังไงบ้างคะ
วอลุ่มวันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ แล้วก็ตามกราฟก็ยังสนับสนุนอยู่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นไปที่ประมาณสองบาทห้าสิบซึ่งเป็นไฮเดิมของเขาในช่วงสักอาทิตย์ก่อนนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าหากว่าเขาทำ high ทำทะลุ high ได้นี่สัญญาณก็น่าจะถือ Let Profit Run ต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ประมาณสองบาทเจ็ดสิบครับ
ค่ะ สองบาทเจ็ดสิบนะคะ นอกจากตัวนี้แล้วมีตัวไหนเพิ่มเติมไหมคะ
จะเป็นกลุ่มเหล็กนะฮะ ซีเอส
ค่ะ
พี นะครับ
ตัวไหนนะคะ ตัวย่อ
ซี เอส พี ฮะ
ซี เอฟ พี นะคะ มี story ยังไงคะ
ตัวนี้ก็ตามกราฟคือกับตัวขึ้นแบบตัว W นะครับแล้วก็ ราคาตัด เส้นห้าวันขึ้นมาให้เป็นสัญญาณซื้อนะครับแล้วก็ประกอบกับ ไอ เอส ไอ ที่เข้ามาแล้วก็มีวอลุ่มเพิ่มขึ้นสนับสนุนด้วยนะครับตรงนี้เราก็ ยังแนะนำให้เก็งกำไรได้นะครับ
ค่ะ
แนวรับ
ค่ะเดี๋ยว
ประมาณสัก
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
แนวรับประมาณสามบาทหกสิบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านที่สามบาทแปดสิบนะครับแล้วก็จุดคัดลอสนะครับถ้าหลุดสามบาทห้าสิบครับ
ค่ะ เอ๊ะ ตัว ตัวย่อ ตัวย่อคือตัวไหนนะคะ ตัวนี้
อ่า ซี เอส พี ครับ
ซี เอส พี นะคะ
เป็นกลุ่มเหล็กครับผม
ค่ะ ซี เอส พี นะคะ แนวรับอยู่ที่
ประมาณสามบาทหกสิบครับ
สามบาทหกสิบ นะคะ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่
ครับ สามบาทแปดสิบครับ
สามบาทแปดสิบ ดูตอนนี้มีวอลลุ่มแล้วสามารถเคาะได้นะคะ
ก็ ก็
ค่ะ <laughs> ก็กระไรอยู่นะคะ
จะบอกเคาะเลยก็
ก็เป็นต้องเน้นว่าสอง
ใช่ใช่เดี๋ยวเป็นการชี้นำ
สองตัวหลังเป็นตัวเก็งกำไรระยะสั้นนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อถือยาวนะคะ
ใช่ครับ
เป็นลักษณะของการดูเชิงเทคนิคนะคะ
ค่ะ
ครับก็เป็นอย่างนี้ครับถ้า
ค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ถ้าผู้ชมแบบอ่าอยากเป็นลักษณะของการถือรอหน่อยก็ดูเป็นสองตัวแรกที่ที่แนะนำไปก็การบินไทยแล้วก็ บี ซี นะครับแต่ว่าถ้าชอบเร็วๆเก็งกำไรก็เป็นหุ้นเทคนิคที่แนะนำไปนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเล่นรายวันวันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็แนะนำกันทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เป็นตัวที่อาจจะถือแล้วลุ้นผลประกอบการ สอง ตัว ก็คือตัวของการบินไทย แล้วก็ตัวของ บี อี ซี ช่อง สาม นะคะ ส่วนอีก สอง ตัวที่แนะนำกันด้านหลังเนี่ยเป็นเชิงเทคนิค เป็นลักษณะของการเล่นเพื่อลงทุนเก็งกำไรในระยะสั้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีจุด stop loss เมื่อเวลาราคาหุ้นปรับตัวลดลงมาตาม support นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตะลุยตลาดทุนกันค่ะ
ค่ะ